งัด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 โอ้มาแล้วมาแล้วสี่เชือกนะคะวันนี้
พ่อพ่อไปดิพ่อแล้วมายืนมายืนจะน้อยมา
มาสี่เชือกนะคะ
โอ้ย มามาครับขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้พุ่นพุ่นเพิ่นสิไปหาลูกชายเพิ่นตัวนั้น เพิ่นสิไปหาลูกชายเพิ่นเลยตัวนั้นโอ้ โอ้ พ่อหนุ่มเสกนะคะ
มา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 
โอ้มาแล้วค่ะมาแล้ว มีพ่อหนุ่มเสกพายงามแล้วก็
มามาเต็มครับ
กระไก่อีหยังอีกแน่ล่ะที่เพิ่นเคยมานั่น
พ่อหนุ่ม
วันนี้มาสี่เชือกนะคะ
นะคะแล้วก็พายงามแล้วก็พายสิริมงคล
พ่อหนุ่มเสกพายงามพายสิริมงคลนะคะแล้วก็พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อะไรนะพ่อใหญ่
ค่ะอยากมา
พ่อใหญ่หยังก่อนนี่แม่
นะคะ
ลืมซื้อเพิ่น พ่อเล่น ทองเงินโอ้ พ่อใหญ่ทองเงินนะคะโอ้โหมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยมาสี่เชือกนะคะวันนี้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะหน่อยๆแม่
ดาวดาวดาวอยานะ
<laughs> ทักทายพอแล้วพุ่น
อย่านะ
อ่า ยอดสุดยอดเลยนะคะเรามีอาหารต้อนรับด้วย
เชิญช่างสมเมืองมาไหมคะไม่ได้มานะคะเพราะว่าพ่อควานไม่สบายนะคะพ่อควานยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
มีแม่แม่เอฟ ซีนะคะ แม่เอฟ ซีอ่าสั่งไว้ให้นะคะ
วันนี้มาสี่เชือกนะคะ มาพ่อหนุ่มเสกแล้วก็พายงามแล้วก็พายสิริมงคลแล้วก็สีดอสิริมงคลแล้วก็พ่อใหญ่ ทองเพชรโอ๊ย
เฮ้ยทองเงิน
โอ๊ย
พ่อใหญ่ทองเงินพ่อใหญ่ทองเงิน ปาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พุ่นพุ่นเพิ่นอยากตักใต้ข้างบนพุ่นเด้
มาค่ะแม่แม่ท่านใดอยากจะร่วมนะคะร่วมสร้างห้องสุขานะคะทางวัดป่าหนองพยอมนะคะหรือว่าอยากจะสั่งอ้อยสั่งหญ้าสั่งกล้วยก็ได้นะคะ
เฮ้ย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  ใส่หัวดอกแดกดอกแดกดอกแดกพุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะ
ใช่ค่ะพี่สุขใจดาวเลิกตัวพ่อบุญธรรมค่ะ
อุ้ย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  ดีใจดีใจ
รอบรอบแรก
อ่ารอบแรกกลัวรอบสองมาชินแล้วว่าสัน
โอเคไหมครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็ยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ดีขึ้นเยอะอยู่
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กได้ออกไหมพรุ่งนี้
ก็คุยกันอยู่เมื่อเช้านี่น่าจะไม่แน่ครับมันน่าจะได้ออกวันนี้ครับ
จังหวะคนดีๆเนาะ เป็นของไปเห็นไปสิไปเห็นต่างคนต่าง
ถ้าไม่มีเรื่องอื่นมาแทรกซ้อนก็น่าจะได้ออกวันนี้ครับ
ก็บ่ได้หัวไปสิเป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวกินน้ำไปก่อนนะครับข้าวยังยังยังทำไม่เสร็จเด้อ
<laughs>
เขามีแต่กระปูแล้ว
น้องดักนั่นปลากระนี่
อ่าอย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 ่า
วิ วิ
อุ้ย
มือจุมือจุเบอร์
มาดมาแทนพ่อตัวนี้ โอ้เอาไหมค่ะว่าโอ้มาแทนมาแทนพ่อนะคะมาแทนควานเล็กนะคะตัวแทนของควานเล็กนะคะพายแซมสันอ้าย พายแซมสั้นนะ
ตัวแทนของพายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้โหมาเหมือนกันค่ะนี่ ตัวเล็กไม่พริกขี้หนูนะคะนี่ มาค่ะมาเป็นตัวแทนแม่กับพ่อนะคะนี่น้องแบน
บุยบุยบุยพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะอยากกินน้ำพออยากกินน้ำพอ เออ
พี่แอนนี่ให้คำน้อยห้าร้อยน้องก็หอมสองร้อยโอนแล้วนะ อย่านั่งลุกขึ้น
โอ้ยกำลังย่องดากลง <laughs> โอ้อ้วน
แมนค่ะหมูแบนมาซอยงานพอหมูแบนหมูแบนหมูแบนอยู่บ้านมีอ้อยบ่ครับ อยู่บ้านมีอ้อยบ่ครับ อยากได้อ้อยไปให้แซมสั้นกับขวัญเมืองไหมครับ
ไม่มี โอ้โอ้โอ้อยากได้อยากได้ <laughs> เออเพราะว่าไม่มีคนอ่าหาย่าเนาะ
อยากได้เอาเอา อ่าเพราะว่าไม่มีคนหายา
เออพ่อตอนนี้พ่อก็ไม่สบายอยู่ ป้าดยูทูบเบอร์เนี่ยคัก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 อนาคตข้างหน้า
เออพูดด้วยคุยด้วยคุยกับ เอฟ ซี ด้วยนะ
อุ้ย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 เฮ้ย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  โอ้ยพ่อเพิ่นยืนกินหญ้ารับตามุยมุย ลูกเพิ่นละกวนพ่อเพิ่นอยู่เพิ่นอยากทักทายพ่อเพิ่นที่เนาะ
มาค่ะ ท่านใดอยากจะร่วมสร้างสุขานะคะกับทางวัดก็มาได้เลยนะคะเราจะปิด
อืม มีแต่หนุ่มหล่อนะคะหนุ่มหล่อนะคะหล่อมากนะคะ
นะคะวัน อาทิตย์นะคะแล้วเราก็จะไปถวายปัจจุปัจจัยในวันที่หนึ่งนะคะวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
หล่อมาก เคยเคยเคยมีครั้งหนึ่งนะคะเออเราไปแห่งานด้วยกันนะคะเราพาแม่ต่ายไปกับพายหนุ่มเสกนะคะ
มาค่ะมา
แม่สมเคยได้ถ่ายรูปนะคะเอ่อได้เอ่อนั่งบน บนงาของพ่อหนุ่มเสกนะคะถ่ายรูปนะคะก่อนที่เราจะ
ดาวรถทัวร์ด้วยค่ะดาวรถทัวร์
ขึ้นนั่งนะคะเราก็ต้องขอขมาก่อนนะคะ
บวกบวกบวกคะแนนของน้ำนะ
มีครั้งหนึ่งนะคะที่แม่สมได้ขึ้นไปถ่ายรูปกับพ่อหนุ่มเสกนะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะทั้งกล้าทั้งกลัวนะคะอยากได้ภาพสวยก็ต้องใจกล้าๆนะคะ
กินใช่ไหม
หล่อมากสง่างามเลยค่ะ น้องดาวไม่กลัวแล้วนะคะ หลังจากครั้งแรกที่พ่อมานี่ก็กลัวกลัวอยู่นะคะ
ใครขี่สิริมงคล ควานค่ะควานเพิ่นค่ะ
สีดอกคือมีง่าเนาะ
จากพี่พัชรินร่วมสร้างห้องน้ำหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
<laughs> สาธุ
ปาดปาดต่างง่าย่านบอพี่แหม่มมานั่งง่าเด้อ มาค่ะมา พูตาข่อยเลย
ใส่แว่นตา
เอ้ยอุ้ยคุยกับ เอฟ ซี ด้วยเอาจุนด่าพูดด่าอีหนูไลฟ์สดเหรอ
ไม่ย้ายตัวเบอร์
หมูแวนไลฟ์สดเหรอ อะไรนะ โอ้ถ่ายคลิปไว้โอ้
ถ่ายคลิปไว้
สุดยอดเลย
<laughs> ตัวแทนของพ่อนะคะ
มาค่ะมาเออ มันนี่
วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลย หนุ่มหล่อมาอีกแล้ว ผู้อาวุโสสิเพิ่นว่า
บอกเออ
ใช่ค่ะหมูแบนเก่งมากเลยถ่ายคลิปไว้ให้พ่อกับแม่นะคะ
มาส่งหนูแก้วนึง ป้าน้อย
ใครใครน่ะที่ร่วมสร้างห้องน้ำหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย ภาษาอังกฤษนะอ่านบ่ออกอ้น
คนบ้านดาวเด้อ
ใคร
ชุติมาหรือเปล่า
ใครนะ
ไม่ใช่ชุ
อ่า ชุติมาหนึ่งร้อยคะแนนโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ป้าดพูดอะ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 เพิ่น ไปกินอันไปกินอ้อยน้ำมันพ่อบุญธรรมเลยพุ่น มือหน่อยเพิ่นล่วงไปเอาทางใต้ท้องผู้เด้พุ่นเบ้ย อนาคตข้างหน้าผมจะหล่อแบบนี้ล่ะครับอ้วนว่า เฮ้ยยืนยืนกระทบเลยอ่ะ <laughs>
ยอดค่ะ
แล้วลงมาถึงแล้วบอก
น้องดาวอยู่ไหนขอเสียงหน่อยไม่มีเสียงค่ะวันนี้อ้อนพ่อค่ะ
พุ่นพุ่น
วันนี้อ้อนพ่อบุญธรรมค่ะไม่มีเสียงค่ะ บวกรวมรวมคะแนนห้องน้ำตอนนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้ว นานนานนานร่วมไปแล้วของมือนั้น
หกแปด
ได้เท่าไหร่นะ
หกแปด
ไม่ใช่
เนี่ยกายเห็นรถตะบังนี่เนาะ
รวมใจมึงนี่แล้วไปบวกกับโต๊ะเก่าน้ำ
นี่นี่นี่
ตัวเก่าตัวไหนแหลม
นี่นี่นี่ จะได้บวกตั้งแต่นี้ไหมที่โอนนี่
ใช่ค่ะตอนนี้น้องดาวตีสนิทพ่อบุญธรรมค่ะ
ตั้งแต่นั้นเขาใช้ก็เขาบวกไว้ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่ไงเมื่อวาน
ได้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 
เออเอาตรงนี้บวกด้วย
ไม่ได้ทำงานเนาะวันนี้ สมองไปไม่เป็นละเท่าไหร่นะหก หกแปดศูนย์ศูนย์บวกอันนี้ด้วยใช่ไหม
บวกทั้งหมดเลยตอนนี้ได้อ่า
ทางนี้นะคะทางทางนี้เอ่อกำลัง
ปัจจัยไปเท่าไหร่แล้ว
เล่นกับพ่ออยู่ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เล่นอะไรเนี้ย
ร้อยคะแนน
อกโลกเลยนะคะ
ตอนนี้ได้คะแนนไปหนึ่งแสนสามร้อยคะแนนแล้วนะคะ
โอ้โห โอ
โมท้นาสาธุบุญกับแม่แม่
สาธุ
เอฟ ซีทุกทุกท่านเลย้
โอ
นะคะ อาถ้าร่วมตัวนั้นแล้วบันนี้ถ้าเพิ่นมากกับเขียนนาไมเดอร์ตัวนั้นก็เขียนคะแนนร่วมไว้หนึ่งแสนสามร้อยคะแนนแล้ว
สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ คะแนนสร้างห้องน้ำหนึ่งแสนสามร้อยคะแนน
ได้แล้วสามห้อง
โอ
นะคะ
้
เราจะเอาสี่ห้องเนาะ <laughs> เราจะเอาสี่ห้อง
<laughs>
ได้แล้วสามห้อง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่จ้า
พี่สุวิมล ค่ะร่วมสร้างห้องน้ำสองร้อย